สวัสดีค่ะ Creamy in Germany นะคะทักทายจากประเทศเยอรมนีค่ะ วันนี้ครีมก็จะพามาทำกับข้าวนะคะ ไม่ใช่กับข้าวค่ะ เป็นอาหารที่สามีเขาขอมาอีกแล้วนะคะ เป็นอาหารที่ไม่หนักนะคะ แต่กินได้เรื่อยๆนะคะ เป็นซี่โครงหมูอบนะคะ วันนี้ครีมก็จะพามาอบ แล้วก็จะพามาหมักซี่โครงก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็อากาศมันไม่มีแสงแดดนะ แสงธรรมชาติมันไม่มีนะครีมก็เลยเปิดไฟทั่วบ้านเลยนะทุกคน ก็หน้าครีมอาจจะมืดนิดนึงนะไม่เป็นไรเนาะใช้แสงธรรมชาติเอานะคะ ก็วันนี้ตามไปดูค่ะว่าครีม ทำหมูแล้วก็หมักหมูยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะ อันดับแรกเรามาตำพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยดำนะคะ พริกกระเทียม ก็เหลือพริกไทยดำ นี่นะคะเป็นพริกไทยดำมาแบบนี้เนาะ สามีขอว่าขอแบบ หมักแบบเผ็ดๆได้ไหมครีมก็จะใส่ไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะพริกนี้สามีครีมเป็นคนกินเผ็ดนะคะ สามีครีมเป็นคนเยอรมนีนะคะ แต่เขากินเผ็ดได้นะคะเขาชอบพริก ไทยนะคะ นะคะ ครีมจะใส่ประมาณนี้ไปเลยนะคะ พริกนะคะแบบนี้นะคะ ก็ หนีบไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็แช่ไว้ในช่องฟิต ช่องแช่แข็งนะคะ กินได้เป็นปีเลยนะคะเนาะ คนอยู่ต่างประเทศต้องหาวิธีเก็บรักษาอาหารนะคะ แล้วแต่บ้านใครบ้านมันนะคะ ใส่กระเทียม พริกไทยดำ กระเทียมค่อยปอกค่ะ ปอกกระเทียมกัน สูตรหมูหมักนะคะคิงก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวนะทุกคนคิงก็จะใช้ อ่าอะไรนะ ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำนะคะแล้วก็ผงชูรสนะคะไม่ใช่ผงชูรสผงรสดีนะคะแล้วก็น้ำมันน้ำมะขามเปียกนะคะแค่นั้นนะคะ แค่นั้นก็อร่อยแล้วค่ะ น้ำมะขามเปียกก็จะทำให้มีรสเปรี้ยวออกนิดนึงนะคะทุกคน จะได้ไม่ไม่ ไม่เบื่อค่ะ อาหารจะได้ไม่น่าเบื่อนะคะ ทำเครื่องเสร็จแล้วนะคะพริก กระเทียม พริกไทยดำนะคะ จะเทใส่ จานเพื่อปรุงรสนะคะ เตรียมเครื่องหมักค่ะ เนี่ยค่ะ เครื่องปรุงเราประมาณนี้เนาะ อันดับแรกนะคะครีมก็จะใส่ ผงรสดีนะคะ สองช้อนชานะคะ เกลือนี้เกลือแบบรสชาติดีนะทุกคนครีมไม่รู้จะอธิบายว่าไงเกลือรสชาติดีก็คือมันมีเกลือแบบเค็มแบบธรรมดานะแต่เกลือแบบนี้นะคะมันทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นนะคะ อ่า <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นเกลือที่มีรสชาติดีอะค่ะ อืมเนาะ อันดับต่อไปซอสหอยนางรมนะคะ สองช้อนโต๊ะ ซอสน้ำน้ำมะขามเปียกก็มาเป็นบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะคะเป็นขวดแบบนี้เนาะ สองช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวที่ไม่ขาว จะเอาอะไรกับชีวิตเนาะขนาดซีอิ๊วขาวยังดำเลย สองช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ซีอิ๊วดำไม่ต้องตวงนะคะกิมจะใส่แค่ให้มันเป็นสี สวยๆสำหรับซี่โครงนะคะใส่เยอะเดี๋ยวไหม้ น้ำปลาเพิ่มรสชาตินิดนึงค่ะเพราะว่าครีมใส่เกลือไปแล้วนะเดี๋ยวมันเค็ม ช้อนเดียวพอค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็ทำให้น้ำหมักดีขึ้นนะคะก็น้ำมันพืชนะคะ สองช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ทำกับข้าวอย่างเดียวแล้วทุกคนเครื่องปรุงเป็นสิบ อาหารไทยก็อย่างนี้แหละโอ้ยลืม ใส่น้ำนะคะอุ๊บน้ำที่คิมจะล้างโคกเมื่อกี้นะคะสักสองช้อนโต๊ะ ใส่เยอะกว่านั้นก็ได้ค่ะ สาม คนเลค่ะ เครื่องปรุงเราก็ได้ประมาณนี้นะคะเครื่องหมักไม่ใช่เครื่องปรุง เพราะว่าวันไหนที่ช่วงไหนที่สามีเขาอยากจะลดน้ำหนักนะทุกคน เขาก็จะหา สรรหาอาหารแบบนี้ค่ะไม่มีไม่กินแป้งนะจะกินแต่เนื้อส่วนมากก็จะเป็นไก่แล้วก็หมูนะคะประมาณนี้ค่ะเขาลดน้ำหนักได้อยู่นะ สามีคิมอ่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะไปล้างหมูนะคะทุกคนสเต็ปต่อไปจะไปล้างหมูเอาไขมันตรงซี่โครงออกนะคะจะได้ทานง่ายๆนะคะตามไปดูค่ะ นี่นะคะ เราได้หมูมาแพ็คหนึ่งนะคะประมาณหนึ่งกิโลกว่านะคะ อืม นะคะ เราจะต้องเอามาตัดตรงไขมันเนี่ยนะคะ ตรงสีขาวๆเนี่ยค่ะเอาออกนะคะ เขาก็จะทำให้ มันมีไขมันไม่เยอะนะคะค่ะ ชิ้นนี้น้ำมันเยอะไขมันเยอะนะคะทุกคน ชิ้นก็ใหญ่เลยแหละ ครีมจะตัดเอาตรงนี้ออกนะคะ ตัดออกหมดก็เป็นไปไม่ได้นะคะทุกคน มันก็มียังเป็นส่วนที่กินได้อยู่นะครีมก็จะตัดเอาที่ไขมันออกนิดนึงค่ะ ดึงแบบนี้ค่ะ เอาคือดึงออกยากแต่ละ ครีมไว้เล็บยาวนะทุกคนทำอะไรก็ไม่ค่อยถนัดนะ เป็นไขมันแบบนี้เอาออกนะคะ กรรไกรใหญ่แบบนี้ค่ะมาตัดแบบนี้ ตามแนวซี่โครงนะคะ เขาจะได้สุกเท่าๆกันหมด ตัดทั้งสองข้างแต่อย่าให้ขาดนะคะทุกคนตัดให้มันพอมีรอยนะคะ เวลาเราสุกเวลาเขาสุกนะเราจะได้ตัดเป็นชิ้นๆง่ายๆค่ะ ตัดให้เป็นประมาณนี้นะคะ หมักหมูก่อนค่ะ หมักเสร็จก็ไม่ต้องเอาแช่ตู้เย็นนะคะทุกคนแต่ถ้าใครอยู่ไม่ได้อยู่เมืองหนาวเหมือนครีมนะคะก็แช่ตู้เย็นนะคะไว้สัก สามสี่ ชั่วโมงนะคะแต่ครีมจะเอาไปไว้ข้างนอกบ้านนะคะทุกคนเพราะว่าอุณหภูมิข้างนอกนะคะค่อนข้างจะเย็นนะคะ เย็นแบบ เย็นกว่าตู้เย็นนะคะทุกคน นะ โอ้ดูพริกดิ เผ็ดสะใจสามีแน่เลยค่ะ ครีมก็จะทำคู่กับสลัดนะคะ สลัดผัก Family สลัดนะคะภาษา ไปคิม สลัดครอบครัวนะคะ แรปด้วยฟอยล์ พลาสติกนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ซี่โครงหมู หมักไว้ก่อนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงเย็นห้าสิบห้านาทีนะคะครีมก็อาจจะได้ทำตอนประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ ประมาณนั้นค่ะ ค่ะ หลังจากสามชั่วโมงผ่านไปนะคะหมูเราก็ หมักได้ที่แล้วนะคะ ข้างนอกเย็นมากค่ะทุกคนครีมต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะคะ ไม่ไหวค่ะ ชุดมันเป็น ซีทรูเนาะ อยากทำสวยแต่หนาวไม่ไหวค่ะ ใส่เสื้อกันหนาว นะคะหมู หมัก ใช้ถาดอันนี้นะคะ โอ้ น่าจะเจ้มจนนะเนี่ย เอาด้านที่เป็นกระดูกขึ้นก่อนนะคะ ชิ้นที่สอง เอาเศษพริกไม่ใช่เศษซอสข้างบน มาราดข้างบนนะคะ สะใจสามีไหมล่ะเผ็ด เอาไว้เป็นรอบถัดไป จะโรยด้วยพริกไทยอีกรอบหนึ่งนะคะ แค่กลิ่นก็หอมนะคะ แล้วก็เป็น พริกผงนะคะ อยากเป็นแบบนี้ค่ะ เอาให้หนังมันกรอบนะคะ พริกผงฝรั่ง เนื้อเขาจะได้ กรอบๆนิดนึงค่ะ เปิดเตา ใช้ไฟสองร้อยนะคะ สองร้อย เวลาสามสิบนาทีก่อนนะคะ รอบแรกใช้สามสิบนาทีนะนะเพราะว่า ตู้อบใช้เวลาทำความร้อนห้านาทีนะแล้วก็เผื่อไว้นะก็ที่จริงอบครั้งแรกยี่สิบห้านาทีนะคะแต่เราเผื่อเป็นสามสิบนาทีไว้ก่อนนะคะ ก็เริ่ม แล้วค่อยมาดูว่า เนื้อ มันเข้าที่หรือยังนะคะเพราะว่ากินเนื้อเออซี่โครงแต่ละซี่โครงนะมาไม่เหมือนกันนะความหนาความบางไม่เหมือนกันนะคะคิมก็เลยกะเวลาไม่ถูกนะคะก็เลยได้แต่ตั้งรอบแรกสามสิบนาทีไว้ก่อนนะแล้วคิมก็จะมาดูนะคะแล้วคิมก็จะกลับด้านนะคะแล้วก็เอามา เอาเครื่องปรุงมาทบหน้าให้นิดนึงแล้วก็อบอีกยี่สิบนาทีนะถ้าไม่สุกก็เพิ่มอีกสิบนาทีประมาณนี้ค่ะ เนาะ คอยดูค่ะรอเวลาระหว่างที่เรารอคิมก็จะไปทำสลัดนะคะไปทำด้วยกันเลยค่ะอันดับแรกเรามาหั่นแตงกวานะคะ เห็นแตงกวาแล้วก็อยากตำแตงกินนะคะ กินกับขนมจีนเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะชิ้นสวยๆนะคะ ที่เหลือเราก็ห่อทิชชู่ไว้นะคะ จะได้ไม่เสียไว ต่อไป ปาปริก้า พริกหยวกนะคะ ไม่ต้องหั่นเล็กมากนะคะ สลัดบ้านคิมชอบกินชิ้นใหญ่ๆนะคะ มันดูเต็มผักเต็มคำดีค่ะ มะเขือนะคะ มะเขือเทศ หอมแดงค่ะ สลัดค่ะ ใช้มือฉีกนะคะ หั่นไม่อร่อย มือฉีกอร่อยกว่าค่ะ อันนี้คือน้ำสลัดนะคะ เราทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คิมทำไว้เมื่อสองวันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ที่ประมาณนี้ค่ะ ใส่ชีสนะคะ หอมนะคะ ใส่เลยก็ได้นะคะ น่าทานแล้วค่ะ อุปกรณ์นะคะ ทำเสร็จก็เช็ดเลย ล้างเลยค่ะ ไม่เก็บไว้นะคะ ถ้าสามีคิมทำกับข้าวนะ วันนั้นก็คือสงครามลง ครัวนะคะ เลอะเทอะไปหมด อู้ ไอคนเก็บคือเรานะคะ เขาทำกับข้าวเสร็จเขาก็กินนะคะ แต่บางครั้งเขาก็ช่วยนะคะ แต่ก็คือเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าทำกับข้าวไม่เป็นนะ ทำเสร็จแต่คือผู้ชายนะคะ ทุกคนก็วางของไว้เต็มเลยค่ะ เราเป็นแม่บ้านนะทุกคนเรามองแล้วมันขัดหูขัดตานะคะ คือครีมเป็นคนทำกับข้าวไปด้วยนะเช็ดไปด้วยนะมันเลยทำให้เป็นอ่ามันใช้เวลานานนะคะ แต่ก็คือความสุขของครีมนะครีมทำใช้เวลาอยู่ในห้องครัว สามสี่ ชั่วโมงก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ให้สามีเข้ามายุ่งเกี่ยวเลย <laughs> อยู่ได้เลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็อยากแต่อยู่แต่ในครัวนะคะตอนนี้ไม่มีอะไรทำก็ทำ YouTube ไปด้วยนะคะคุยไปด้วยมีเพื่อนไปด้วยนะครีมก็มีทั้ง YouTube ไปด้วยแล้วก็ TikTok นะคะครีมมี stream นะคะบางเป็นเวลาว่างนะคะยามว่างนะสลัดผัก เสร็จแล้ว เหลือแกะหมู ซี่โครงหมูนะคะทุกคนทำอะไรกินกันคะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะออกไปเที่ยวกันแล้วนะไม่ได้อยู่บ้านหรือเปล่าอยู่เมืองไทยนะทุกคนหาซื้อของกินง่ายเนาะหิวเมื่อไหร่ก็ไปเซเว่นก็ได้ไป ร้านอาหารตามสั่งหน้าปากซอยก็มีนะคะอยู่นี่มันไม่มีอาหารตามสั่งหน้าปากซอยนะคะอยากสั่งอะไรก็ สั่งได้แต่อาหารไม่อร่อยนะแถมว่าแพงด้วยนะทุกคนแล้วสภาพอาหารมานี่คือไม่เข้ากับราคาที่เราสั่งไปเลยนะทุกคน ก็โดยตัดสินใจซะส่วนมากอาหารครีมทำกินเองนะคะทุกคนแล้วก็ บางระหว่างที่เรามอหมูนะคะมาผิงไฟค่ะ อุ่นนะคะ ช่วยได้เยอะเลยค่ะแล้วก็ประหยัด ค่าไฟได้เยอะด้วยค่ะ เราก็สั่งไม้ทุกปีเอานะคะปีนี้เราก็ได้ไม้เก่านิดนึงนะคะแต่ปีหน้าเราก็เอ้ย ปีนี้เราจะ สั่งไม้ใหม่ๆนะคะจะได้แบบว่ามัน ติดไฟนานนะคะ ข้างนอกเย็นนะคะทุกคน วันไหนที่ฟ้าโล่งนะคะแล้วก็เมื่อวานก็ฝนตกด้วยนะวันนี้เลยหนาวมากค่ะ หนาวจนแบบว่าแต่งหน้าไม่ติดอะค่ะ <laughs> ถ้าอยู่บ้านแล้วก็เอาข้าวจี่มาย่างแล้วนะข้าวเหนียวนะ อยู่ข้างนอกผิงไฟกับพ่อกับแม่เนาะอยู่ต่างจังหวัดสมัยก่อน แล้วเป็นช่วงช่วงหน้าหนาวที่บ้านเรานะคะก็เขาเกี่ยวข้าวกันเนาะเราก็ต้องไปนอนเฝ้าข้าวนะสมัยเด็กๆนอนในเต็นท์นะสนุกนอนในกองฟาง เอา ซี่โครงหมูออกมา กลับด้านนะคะ คนดู หอมมาก พอดีแล้วนะทุกคน เขาชอบมากๆเลยนะทุกคนซี่โครงหมูนะ ทำให้กินคนเดียวเขาก็กินหมดนะคนเดียวนะ ทำกับข้าวอร่อยกินอาหารอร่อยนะก็มีความสุขนะทุกคน คนเราบางทีทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ ไปกินข้าวอร่อยๆ ฝีมือคนที่เรารัก คนที่รักเรานะคะก็ มีความสุขแล้ว ชีวิตนี้ ใส่ซอสที่เหลือนะคะ แล้วก็ใส่พริกไทยอีกรอบนึงนะคะ ด้านนี้เขาจะสุกไวนะคะ พริก เนื้อเขาจะได้ กรอบๆ ร้อยเหมือนเดิมนะคะแต่ซอสจะใส่แค่ยี่สิบนาทีเนาะ ก่อนดูดิเต็มถาดเลยนะคะ เชฟกระทะเหล็กหรือจะสู้เชฟกระเทยเหล็ก <laughs> ทำต่ออีกยี่สิบนาทีนะคะ โดยประมาณนะคะ ซี่โครงสุกแล้ว โซนวันนี้จะกินกับขนมปังนะคะ ขนมปัง อืมสุกกำลังพอดีเลยค่ะ เห็นไหมเวลาเราตัด ทิ้งไว้นะคะเราก็ เวลาเสิร์ฟตัดง่ายๆเลยค่ะ ร้านอาหารก็สู้ไม่ได้นะคะทุกคน ไม่มีใครชมชมตัวเองนะคะ น่าทานไหมคะทุกคนในจอน่าอาจจะดำนะคะทุกคนแต่ของจริงสีสวยนะคะ ไม่มีแสงพอนะคะไป ไปทานด้วยกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะซี่โครงหมูอบไปทานกันค่ะวันนี้คิมก็จะทานคู่กับสลัดและก็ขนมปังด้วยนะคะและก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด subscribe กดติดตามคิมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้นะคะวันไหนที่ ทีมลงวิดีโอก็จะได้รู้นะคะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายกันนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะบ๊ายบายค่ะ ไปทานกันค่ะ